เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณสองครับ เรื่องที่คุณสองเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยที่เขายังเป็นเด็กนะ ย้อนกลับไปน่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีได้แล้วมั้ง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองและครอบครัวของเขา ตอนที่คุณสองเขาได้มีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตช่วงปิดเทอมที่บ้านของปู่ในต่างจังหวัดที่เป็นโรงพิมพ์ครับคุณผู้ฟัง มันเป็นเรื่องราวสยองขวัญเรื่องแรกในชีวิตที่คุณสองเขาเจอเลยก็ว่าได้ มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในตอนที่คุณสองเขาอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบ ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนอยู่ชั้นประถมนะครับ มันมีปิดเทอมครั้งหนึ่งในตอนที่เขาอยู่ป สี่ ที่ปกติแล้วคุณสองเขาจะเรียนอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคกลางนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ที่ภาคกลางเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนั้นพ่อกับแม่เขาได้ชวนคุณสองกลับไปเยี่ยมปู่ที่โรงพิมพ์ ที่เป็นบ้านของปู่เองในจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่ภาคอีสาน ซึ่งตั้งแต่จำความได้นะคุณสองก็เคยไปเยี่ยมปู่อยู่แค่ครั้งสองครั้งเอง แล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสไปนอนค้างที่บ้านปู่นานๆแบบนี้เลยด้วย ซึ่งทีแรกที่พ่อกับแม่มาบอกคุณสองเองก็ตื่นเต้นตามประสาเด็กไป เพราะว่าทุกปีปิดเทอมก็จะอยู่แต่บ้านครับ แต่ว่าปิดเทอมในปีนี้ได้เดินทางไปบ้านปู่ คุณสองเขาก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ ทั้งสามคนครับเขาเก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า กว่าจะไปถึงบ้านของปู่คุณสองก็ช่วงเย็นในวันนั้นแล้ว ครอบครัวคุณสองเขาวางแผนกันว่าจะค้างที่บ้านปู่หนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวเล่นแถวนั้นกันต่อก่อนกลับบ้าน ในวันที่ไปถึงบ้านปู่มันเป็นช่วงเวลาหกโมงเย็น ซึ่งลักษณะของบ้านปู่คุณสองก็เหมือนตึกพาณิชย์ขนาดใหญ่ทั่วไปครับ มีทั้งหมดห้าชั้น ซึ่งชั้นล่างสุดก็จะเป็นโถงที่มีเพดานสูงแล้วก็ชั้นลอย ปู่เขาจะใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานของโรงพิมพ์ โดยที่ชั้นล่างมันก็จะมีเครื่องพิมพ์อยู่สามเครื่อง มีตู้ มีโต๊ะรวมถึงอุปกรณ์สำนักงานอื่นๆ ซึ่งถ้ามองทั่วไปนะ ณ เวลานั้นคุณสองเขาบอกว่าโรงพิมพ์ของปู่มันค่อนข้างจะรกพอสมควร ด้วยความที่โรงพิมพ์มันเป็นโรงพิมพ์ทั่วไปครับคุณผู้ฟังไม่ใช่บริษัทใหญ่โตอะไร มีพนักงานทำงานอยู่ในโรงพิมพ์เพียงแค่ สี่ห้า คนเท่านั้น โดยที่โรงพิมพ์แห่งนี้ก็มีเจ้าของก็คือคุณปู่ของคุณสองเนี่ยแหละ และเพราะแบบนี้การบริหารงานของคุณปู่คุณสองมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นชาวบ้านบริหารงานทั่วไปไม่ได้มีพิธีรีตอง ไม่ได้มีระบบอะไรมากมายเหมือนบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งไอ้ครั้งนี้ที่คุณสองไปถึงโรงพิมพ์ ตัวเขาก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีที่ก้าวเท้าเข้าโรงพิมพ์ไป มันเหมือนกับว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ในนั้น ทั้งๆที่พนักงานคนอื่นในตอนนั้นก็กลับกันหมดแล้วนะครับ ในโรงพิมพ์มีแต่ความว่างเปล่า แล้วก็มีข้าวของระเกะระกะเต็มไปหมด ในตอนนั้นเขาได้แต่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าที่โรงพิมพ์ของปู่มันรกแล้วก็มีข้าวของค่อนข้างจะเยอะละมั้ง ตัวเขาก็เลยอาจจะรู้สึกอึดอัดได้เป็นธรรมดา ซึ่งนอกจากความรู้สึกอึดอัดที่คุณสองเดินเข้าไปในโรงพิมพ์ในจังหวะที่เขาก้าวเท้าเข้าไปเนี่ยเขาดันเหลือบไปเห็นว่ามันมีคนเดินไปเดินมาอยู่บนห้องนอนของปู่ที่อยู่บนชั้นลอย คือคุณสองเขาเห็นผ่านหน้าต่างห้องที่มีม่านบางๆปิด ตัวเขาสงสัยครับแล้วก็พยายามเพ่งมองให้แน่ใจแต่ไม่ว่าจะมองเท่าไหร่ไอ้เงานั้นในห้องนอนของปู่ก็ไม่หยุดเดินสักที คือคุณสองเขาเห็นคนเดินไปเดินมาอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งตัวเขาเองตัดสินใจถามแม่ไปเสียงดังด้วยความสงสัย เขาถามแม่ไปว่าปู่อยู่กับใครหรอเมื่อกี้หนูเห็นคนเดินไปเดินมาในห้องคุณปู่ ซึ่งทันทีที่แม่เขาได้ยินแบบนั้นครับแม่เขาก็หันควับมาหาคุณสอง แล้วก็บอกคุณสองว่าอย่าพูดอะไรซีซัวนะก่อนที่แม่เขาจะใช้ให้คุณสองเอาของไปเก็บ ในตอนนั้นคุณสองเองก็งงท่าทางของแม่เขาเหมือนกันนะ แต่ก็ด้วยความเป็นเด็กอะเนาะคุณผู้ฟังคุณสองไม่ได้แย้งอะไรแม่ไปได้แต่แบกกระเป๋าขึ้นไปบนชั้นสามทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจหรอก แต่สักพักหนึ่งไม่นานคุณสองก็ลืมเรื่องนั้นไป โดยทันทีที่เขาเดินขึ้นไปถึงชั้นสามถัดจากชั้นลอยขึ้นมาไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีโถงด้านนอกที่ใช้เป็นห้องแต่งตัว ตรงจุดนั้นมันจะมีผ้าม่านที่ติดขึ้นเองระหว่างกลางใช้เป็นพื้นที่สำหรับแบ่งโซน ด้านในมันจะเป็นราวแขวนเสื้ออันใหญ่สองอันถูกวางไว้แล้วก็มีเสื้อผ้าแขวนอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งในจังหวะที่คุณสองเดินขึ้นไปถึงชั้นนั้นเนี่ยไฟในชั้นมันก็ยังคงปิดอยู่ตัวเขาก็เลยค่อยๆไถเท้าเดินลากตามพื้นไปเพราะว่าเขากลัวครับว่าจะไปเดินเหยียบหรือว่าไปชนกับอะไรเข้า ซึ่งมือข้างหนึ่งที่ไม่ได้แบกกระเป๋าเขาก็พยายามลูบไล้ไปตามผนังเพื่อหาสวิตช์ไฟ พลางส่งสายตาไปรอบๆแล้วก็พยายามให้สายตาปรับเข้ากับความมืดให้ได้ แต่แล้วจู่ๆมือของคุณสองที่กำลังลูบไปตามผนังก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ไอ้ของสิ่งนั้นเนี่ยมันรู้สึกชื้นๆเย็นๆคล้ายกับผิวหนังของคน ทันทีที่เขารู้สึกได้แบบนั้นเขาก็สะดุ้งตัวสุดขีดก่อนจะรีบชักมือออกมาจากผนังแล้วก็หยุดยืนอยู่นิ่งๆตรงนั้นด้วยความตกใจ ก่อนที่คุณสองเขาจะตัดสินใจโยนกระเป๋าทั้งหมดทิ้งลงกับพื้นแล้วก็วิ่งลงบันไดบ้านไป เขายอมรับนะครับว่าตอนนั้นเขาตกใจกลัวมากๆเพราะว่าตัวเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะได้สัมผัสเข้ากับอะไรแบบนั้นบนชั้นสามของบ้านปู่ และยิ่งชั้นนั้นมันมืดสนิทด้วย มันก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเองที่เป็นเด็กในวัยนั้นยิ่งจินตนาการไปไหนต่อไหน ซึ่งพอคุณสองเขาวิ่งลงมาถึงชั้นล่างของตัวบ้านครับพ่อกับแม่เขาคงเห็นคุณสองเขาหน้าตาตื่นแล้วมั้งแม่เขาก็เลยถามขึ้นมาว่าเอากระเป๋าไปเก็บแล้วหรอแล้วทำไมไม่อาบน้ำไปเลยล่ะจะวิ่งลงกลับมาทำไม ในตอนนั้นตัวเขาเองก็ทำไขสื่อนะก่อนจะเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่นแทนแล้วก็ขอตัวพ่อกับแม่ไปซื้อขนมกินที่ปากซอย คือพยายามหลีกเลี่ยงไม่ขึ้นไปอาบน้ำที่บ้านชั้นบนคนเดียวนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากที่คุณสองออกไปเตร่นอกบ้านมาแล้วก็ไปซื้อขนมกินได้พักหนึ่งตัวเขาก็เดินกลับมาที่บ้านปู่นะ ไอ้จังหวะที่เดินมาเรื่อยๆใกล้จะถึงตัวบ้านคุณสองเขาก็มองนู่นมองนี่ไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีผู้หญิงผมสั้นท้องโตใส่ชุดคลุมลายดอกไม้ เธอคนนี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่ระเบียงชั้นห้าของบ้านปู่คุณสอง ไอ้ชั้นห้านี่คือดาดฟ้าเลยนะคุณผู้ฟังและลักษณะของเธอก็เหมือนคนปกติทั่วไปเลยเธอนั่งห้อยขาออกมาแล้วก็นั่งเหม่อมองไปบนท้องฟ้า ในตอนนั้นคุณสองเขาไม่ได้คิดนะครับว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรทั้งๆที่ภาพที่เห็นมันน่ากลัวมากๆเลยด้วยความเป็นเด็กอะเนาะพอเขาเห็นคนอยู่บนดาดฟ้าบ้านปู่ตัวเองรวมถึงคนคนนี้ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาด้วย ตัวเขาก็เลยตัดสินใจตะโกนเรียกขึ้นไป หวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้ยิน คุณสองเขาจำได้ว่าเขาร้องทักเธอไปว่าน้าครับน้าเป็นใครน้ามาทำอะไรที่บ้านปู่ผม และสักพักหนึ่งสิ้นเสียงคำถามของคุณสองผู้หญิงคนนั้นก็มองลงมาที่คุณสองแต่ที่น่าตกใจก็คือผู้หญิงคนนี้เขาดวงตาเบิกโพลงสีขาวเขาจ้องเขม็งมาที่คุณสองพร้อมกับบ่นพึมพำอะไรสักอย่าง และไม่นานหลังจากนั้นคุณสองก็ได้ยินสิ่งที่เธอพูด เธอบอกคุณสองว่าขึ้นมาหาน้าสิ มันน่าแปลกมากนะครับเธอพูดแบบพูดน้ำเสียงเฉยๆเบาๆเลยแต่คุณสองเขาดันกลับได้ยินชัดเจนเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เธอพูดอยู่ตรงหน้า ซึ่งหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เธอพูดจบใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป ใบหน้าของเธอเริ่มซีดขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ดวงตาของเธอจะแดงฉาน โดยทันทีที่คุณสองเห็นแบบนั้นเขาก็กลัวจนพังงะถอยหลังแล้วก็ล้มลงไปก้นกระแทกกับพื้นที่หน้าบ้าน และไม่นานหลังจากนั้นน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีได้ในขณะที่คุณสองเขากำลังชันมือตัวเองเพื่อจะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งหยดลงมาที่หน้าผากมันเป็นน้ำเปียกๆเย็นๆวินาทีนั้นครับเขาลองใช้มือตัวเองลูบดูและก็เห็นว่าไอ้น้ำที่มันหยดมาใส่หัวเนี่ยมันเป็นน้ำสีดำๆมีกลิ่นเหม็นเน่าและก็หยดลงมาจากผู้หญิงคนนั้น เขาเงยหน้ากลับขึ้นไปดูบนดาดฟ้าแล้วก็ต้องตกใจจนตาค้างเพราะว่าภาพที่เห็นก็คือผู้หญิงท้องโตคนนั้นเธอกำลังยืนขึ้นบนขอบกั้นที่ชั้นดาดฟ้าก่อนที่เธอจะใช้มือทั้งสองข้างล้วงลงไปที่หว่างขาของตัวเองเหมือนกับว่าเธอพยายามดึงอะไรสักอย่างออกมาจากในท้องซึ่งไอการกระทำของเธอเนี่ยแหละ มันก็ทำให้มันมีน้ำไหลออกมาเป็นทางน้ำสีดำๆที่หยดลงมาใส่คุณสองก่อนหน้านี้เนี่ยแหละ เธอร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและก็กรีดเสียงดัง คุณสองในวินาทีนั้นเขาตกใจจนสติหลุดไปหมดเขารีบลุกขึ้นจากพื้นบ้านแล้วก็วิ่งตรงเข้าไปในบ้านด้วยความกลัวแบบสุดขีด เขาร้องเสียงดังโวยวายวิ่งไปหาพ่อแม่และก็ปู่ที่นั่งอยู่ด้านใน เขาจำได้ดีครับว่าเขาตะโกนบอกแม่ไปว่ามีผี มีผีท้องโตอยู่บนนั้นบนนั้นบนดาดฟ้าบ้านปู่ เขาพูดซ้ำๆประโยคเดิมวนไปวนมาแล้วก็เริ่มร้องไห้ฟูมฟายไปด้วย ซึ่งทางพ่อกับแม่เขาก็พยายามปลอบใจอะนะ จนกระทั่งคุณสองเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้ โดยที่ตัวเขาเองก็พยายามจะชวนพ่อแม่ไปนอนที่อื่น คือไม่อยากนอนละที่บ้านปู่เนี่ย แต่มันก็ไม่เป็นผลหรอกครับ ท้ายที่สุดคุณสองก็ได้แต่ตามพ่อแม่ขึ้นไปนอนบนห้องนอนใหญ่ที่อยู่บนชั้นสาม ก่อนนอนในวันนั้นแม่เขาก็บังคับให้คุณสองไปอาบน้ำนะครับ ซึ่งพอเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็เปิดทีวีดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนทำให้ตัวเขาเองลืมเรื่องน่ากลัวก่อนหน้านี้ที่ได้เจอมา รู้สึกว่าหลังจากนั้นน่าจะช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆได้มั้ง ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางครับ คุณสองเขาก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ หลับไปทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ยังเปิดทีวีทิ้งค้างเอาไว้แบบนั้น แต่ก็ไม่นานหรอกสักพักหนึ่งพอเขาหลับไปได้แป๊บเดียวเขาก็รู้สึกว่าทีวีในห้องมันเสียงดังขึ้นแปลกๆ จนตัวเขาเองรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา คือเขาได้ยินเป็นเสียงเหมือนคนพูดอะไรสักอย่างที่มันดังมากๆอยู่ใกล้หู ทันทีที่เขาลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าทั้งห้องมันมืดสนิท ทั้งห้องมันมีเพียงแค่แสงจากหน้าจอทีวีที่ตอนนี้มันกลายเป็นจอซ่าๆไปแล้ว แต่มันก็แปลกนะ จอมันไม่มีภาพแล้วก็มีแต่ภาพที่มันไม่มีสัญญาณ แต่กลับกันคุณสองเขาดันได้ยินเสียงคนพูดดังอยู่ใกล้ๆหู เขาหันไปมองซ้ายมองขวา ก่อนที่เขาจะเห็นว่าที่ด้านขวาของเตียงนอน มันมีผู้หญิงท้องโตคนเดิมที่เห็นอยู่บนดาดฟ้าเมื่อกี้นี้ เธอกำลังยืนจ้องมองคุณสองมาจากมุมห้อง มุมห้องที่มันเป็นมุมที่มืดที่สุด ดวงตาของเธอสีขาวตัดกับความมืดในห้องอย่างชัดเจน รวมถึงไอ้น้ำสีดำที่ไหลนองอยู่เต็มพื้นที่ใต้ขาของเธอด้วย และไม่นานหลังจากนั้นจู่ๆเธอก็อ้าปากกว้างแล้วก็ตะโกนออกมาจากลำคอว่าลูกกูอยู่ไหน พอเธอพูดจบ เธอก็กรีดออกมาเสียงดังเหมือนกับเธอเจ็บปวด ก่อนที่คุณสองเขาจะเหลือบตามองลงไปที่ใต้หว่างขาของผู้หญิงคนนั้น แล้วก็เห็นว่ามันมีมือเล็กๆค่อยๆเกาะออกมาจากด้านใต้ ใต้กระโปรงของเธอนั่นแหละ มือนั้นมันเป็นมือของเด็กหนึ่งข้างสองข้างสามข้าง เหมือนในท้องของเธอมีเด็กมากมายอยู่ในนั้นมันเยอะมากครับจนคุณสองเองตกใจแล้วก็ตาโตอยู่แบบนั้น ก็ตกใจจนฉี่ราดที่นอนเลย แล้วก็คิดไม่ออกด้วยว่าตอนนั้นเขาต้องทำยังไง แต่จนท้ายที่สุดพอผู้หญิงคนนั้นเขากรี๊ดเสียงดังมันก็เหมือนกับว่ามันเรียกสติคุณสองได้เหมือนกันนะเขาจึงรวบรวมความกล้าแล้วก็วิ่งตะโกนออกจากห้องตัวเองไป เขาร้องตะโกนโวยวายแล้วก็วิ่งลงบันไดบ้านไปครับผ่านชั้นลอยที่เป็นห้องนอนของปู่ด้วย และเขาก็เห็นภายในห้องนอนของปู่ในตอนที่เขาวิ่งลงบันไดไป เขาเหลือบมองเข้าไปแล้วก็เห็นว่าในห้องนอนของปู่ที่เปิดประตูอ้าทิ้งเอาไว้ ในห้องมันมีแต่ยันสีแดงถูกแปะเต็มห้องไปหมด ทั้งตรงที่เป็นหัวนอน ปลายเท้า หรือแม้แต่ประตูด้านใน คือมันถูกแปะยันเต็มห้องไปหมดเลยครับ เหมือนกับว่าปู่เขาเอาผ้ายันมาแปะเต็มผนังเต็มกำแพง ทุกทิศทุกทางเต็มห้องไปหมดเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ที่หัวนอนของเตียงปู่มันมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ถูกตั้งเอาไว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่แบบองค์ใหญ่เลยอ่ะคุณผู้ฟังคล้ายกับพระพุทธรูปพระประธานในศาลาแบบนั้นเลย โดยไอ้วินาทีที่คุณสองหันหน้าไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องของปู่แบบนั้น ตัวเขาเห็นแล้วครับว่าในห้องปู่ไม่มีคนอยู่ เขาก็เลยไม่ยั้งเท้า รีบวิ่งลงมาจากชั้นลอยแล้วก็ร้องตะโกนเรียกแม่ไปด้วย ซึ่งก็ไม่นานหลังจากนั้นหรอก เพราะทันทีที่เขาลงบันไดชั้นหนึ่งมา เขาก็เห็นว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่กำลังนั่งคุยอยู่ที่หลังบ้าน หลังบ้านที่เป็นโซนโต๊ะกินข้าวที่ปู่นั่งกินข้าวในทุกๆวันนั่นแหละ คุณสองในตอนนั้นเขาร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็พูดไม่เป็นภาษา จนทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นถึงกับตกอกตกใจกันไปหมด ก่อนที่พ่อเขาจะถามครับว่าเป็นอะไรวิ่งลงมาทำไม แล้วนี่ฉี่ราดเหรอ แต่ยังไม่ทันที่คุณสองเขาจะได้เล่าอะไรเลย สติยังไม่ได้กลับมารวมตัวเลยนะ จู่ๆปู่เขาก็พูดแทรกขึ้นมา ว่ามันคงจะฝันร้ายแหละ นอนแปลกที่ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งหลังจากนั้นครับ แมวก็พาคุณสองกลับขึ้นไปนอนที่ห้อง แต่คราวนี้คุณสองเขาไม่ยอมแล้ว เขาเริ่มงองแง แล้วก็ไม่ยอมนอนอยู่ในห้องคนเดียวด้วย และเพราะแบบนี้นั่นแหละ แม่เขาก็เลยจำเป็นจะต้องมานอนเป็นเพื่อน โดยหลังจากที่คุณสองเขาตั้งสติได้ เขาก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เจอให้แม่ฟัง ซึ่งแม่เขาก็บอกครับว่าไม่ต้องไปใส่ใจหรอก นอนได้แล้ว เพราะว่าเวลาในตอนนั้นมันเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ แม่เขาบอกว่าเดี๋ยวในเช้าวันรุ่งขึ้น เดี๋ยวพ่อเขาจะพาออกไปทำบุญให้ย่า และก็ญาติของย่าที่สุสานกัน ในเช้าวันนั้นโรงพิมพ์ของปู่ปิดหนึ่งวันนะครับ ซึ่งด้วยความเป็นเด็กอีกนั่นแหละคุณผู้ฟัง พอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ คุณสองเองก็แทบจะลืมเรื่องราวเมื่อคืนไปโดยง่ายเลย แทบจะลืมทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นมันมีแต่ความสนุกสนานเนาะ ไปวิ่งเล่นบ้าง ซื้อของซื้อของกินบ้าง ท้ายที่สุดคุณสองก็ลืมไปเลยว่าเมื่อคืนเจอผี เขาตื่นเต้นครับที่จะได้ไปในสถานที่ใหม่ๆ ซึ่งพอไปถึงวัดทุกคนก็ลงจากรถ แล้วก็เอาข้าวของที่เตรียมมาลงไปไหว้ด้วยกัน คุณสองเป็นเด็กนะครับ ทำหน้าที่แค่เดินตามต้อยๆ ไม่ได้ทำอะไรมาก ก่อนที่เขาเองจะสังเกตเห็นว่าปู่ตัวเองเดินไปที่ด้านหลังสุสานของย่า แล้วก็ทำตัวเดินไปแบบลับๆล่อๆด้วยนะ คุณสองเห็นแบบนั้นเขาก็เลยติดตามไป คือแอบตามปู่ไปด้วยความอยากรู้ด้วยแหละ ซึ่งพอไปถึงจุดที่ปู่เขาหยุดยืน คุณสองก็เห็นว่ามันมีป้ายหลุมศพอันนึง ป้ายที่ว่านี้มันมีรูปของผู้หญิงคนนั้นครับ คนเดียวกันกับที่คุณสองเจอก่อนหน้านี้บนดาดฟ้าของบ้านปู่ รูปนั้นมันเป็นลักษณะเดียวกันกับเธอคนนั้นที่คุณสองเห็นเป๊ะเลย ทั้งความยาวของเส้นผม ทั้งรูปหน้า แล้วก็ชุดคลุมท้องที่เธอใส่ด้วย ทันทีที่คุณสองเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมาก ภาพเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนหน้านี้เมื่อคืนนี้ก็เลยกลูกลับเข้ามาในหัว ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นตัวเขาก็ร้องไห้ซึมออกมาเลย รีบวิ่งไปหาพ่อแม่แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าผู้หญิงคนนั้นมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น โดยที่พ่อแม่เขาก็ตกใจนะ รีบวิ่งตามไปยังจุดที่คุณสองชี้นิ้ว ซึ่งพอพ่อกับแม่ไปถึงจุดนั้น ปู่เขาก็ตกใจใหญ่ เพราะว่าเขาไม่คิดว่าจะมีใครเดินตามเขามาไง พ่อกับแม่ก็เลยถามปู่ไปครับว่าเกิดอะไรขึ้น ปู่ในตอนนั้นแกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก่อนที่ปู่แกจะตัดสินใจเล่าให้ฟัง ว่าผู้หญิงในหลุมศพตรงหน้าคนนี้ก็คือคนเดียวกันกับที่คุณสองเจอบนดาดฟ้าเมื่อคืน และเธอก็เคยเป็นเมียน้อยของปู่เอง ก่อนที่ย่าจะเสียชีวิตครับ ปู่แกบอกว่าปู่เลี้ยงผู้หญิงคนนี้มาโดยตลอด แล้วก็ไม่ได้ให้ย่ารู้ด้วย เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นพนักงานที่โรงพิมพ์ แต่มีวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาดันมาบอกปู่ว่าเธอกำลังท้อง ตั้งท้องกับปู่เนี่ยแหละ แต่ปู่ในตอนนั้นก็ไม่สามารถเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ได้จริงๆนะครับ ปู่ก็เลยบังคับให้เธอไปเอาเด็กออก แต่มันก็โชคไม่ดีครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าการที่เอาเด็กออกในยุคสมัยนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะเสี่ยงมากนะ ไม่เหมือนปัจจุบันที่มันมีแบบการยุติการตั้งครรภ์แบบถูกกฎหมายอะไรแบบนี้ และจนท้ายที่สุด จากเหตุการณ์ที่ว่านี้เมียน้อยของปู่ก็เสียเลือดมาก แล้วก็เสียชีวิตคาคลินิกเถื่อนไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นปู่เขาก็รู้สึกผิดมากนะครับ แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการโดนตามอาฆาตแค้นของผู้หญิงคนนั้น จนปู่เองไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ปู่เขาบอกนะว่าเขาเคยตัดสินใจให้หมอผีมาทำพิธีไล่ แล้วก็สะกดวิญญาณเอาไว้บนดาดฟ้าของตึกที่ว่านี้ รวมถึงปู่ก็ใช้ยันกันเอาไว้ในห้องตัวเองด้วย ไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำร้ายปู่ได้ แต่ว่ามันก็ต้องแลกนะครับ กับการที่ปู่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของปู่หลังนี้ได้เพียงแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเท่านั้น โดยที่ชั้นอื่นๆของตึกที่ว่านี้ปู่ไม่เคยขึ้นไปเหยียบชั้นอื่นเลย ตั้งแต่ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ปู่ไม่เคยเหยียบขึ้นไปเลยจริงๆ จนกระทั่งพ่อแม่ของคุณสองมาเยี่ยมเนี่ยแหละ ปู่ก็เลยไล่พ่อแม่ให้ไปนอนบนชั้นสาม โดยที่ปู่แกก็ไม่ได้คิดหรอกครับ ว่าหลานตัวเองจะเจอผีเมียน้อยตัวเอง โดยหลังจากที่พ่อแม่ของคุณสองรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับ พ่อกับแม่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ในเมื่อมันเป็นเรื่องของปู่ก็ปล่อยปู่ไปแล้วกัน พ่อกับแม่เขาไม่โอเคอยู่แล้วครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ฟังมา โดยหลังจากการทำบุญให้ย่าคุณสองเสร็จ พ่อกับแม่ก็ตีรถจากบ้านปู่กลับบ้านไปเลย และตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเวลามันผ่านไปห้าปี ปู่แกก็เสียชีวิตลงนะ ด้วยการที่ปู่เขาปลิดชีพตัวเองด้วย การปลิดชีพของปู่มันเป็นปริศนานะครับ เพราะว่ากว่าจะรู้อีกทีนึงก็คือ พนักงานที่โรงพิมพ์เนี่ยติดต่อปู่ไม่ได้ กว่าจะเจอตัวก็คือปู่แกเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนตัวเอง ด้วยการปลิดชีพตัวเองด้วยยาฆ่าแมลง ตรงจุดนี้ข้ามดีเทลไปเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าคือหลังจากนั้นห้าปีที่คุณสองเจอเหตุการณ์น่ะนะ ปู่แกก็จากไป โดยที่ไอ้โรงพิมพ์ต้นเรื่องนี้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าก็ถูกปิดกิจการไปแล้ว เครื่องพิมพ์ทุกอย่างยังคงอยู่ของใช้ในออฟฟิศก็ยังคงอยู่ทุกอย่างแต่ว่าพ่อแม่คุณสองเขาไม่ได้ไปทำกิจการที่จังหวัดนั้นนะครับพ่อกับแม่เขาก็เลยทำได้เพียงแค่เซ็นรับมรดกเอาไว้แล้วก็ปิดตายโรงพิมพ์ที่ว่านี้ตั้งแต่วันที่ปู่เสียจนณเวลาปัจจุบันที่คุณสองเขาเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยแหละ เรื่องราวนี้ของคุณสองครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วผมก็เคยอ่านมานะทำนองนี้แหละแต่ก็ต้องเข้าใจนะยุคสมัยเมื่อหลายๆสิบปีก่อนยุคสมัยที่การยุติการตั้งครรภ์มันไม่ได้ถูกกฎหมายครับคุณผู้ฟังมันก็จะมีพวกคลินิกที่รับทำอะไรพวกนี้เนาะและพวกอุปกรณ์ในการทำรวมถึงวิธีการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นมันก็นั่นแหละมีความเสี่ยงมากๆเลยที่ผู้ตั้งครรภ์จะเสียชีวิตตามลูกในท้องไปด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองเรื่องของเวรกรรมอะไรพวกนี้นะครับการเสียชีวิตมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่สิต้องบอกว่ามันเป็นการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ได้ปลอดภัยมากนัก คนเป็นแม่ก็เลยมีโอกาสเสียชีวิตโดยที่หลังจากนั้นพอเธอเสียชีวิตแล้วเธอจะมาตามสามีเธอที่เป็นปู่ของคุณสองหรือเปล่าอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆครับอาจจะเป็นจริงก็ได้นะตามที่ปู่เขามั่นใจนั่นแหละว่าวิญญาณของเธอคนนั้นยังคงวนเวียนแล้วก็ตามอาฆาตแค้นปู่ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าคุณสองไม่ได้เห็นเมียน้อยของปู่ที่เป็นวิญญาณคุณสองเขาบอกว่าถ้าณปัจจุบันนะมีคนมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้เขาฟังเนี่ย เขาไม่เชื่อหรอกเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเด็กเนี่ยเขาดันเจอมากับตัวไงแล้วก็มีเรื่องราวของปู่เป็นเรื่องยืนยัน ทุกวันนี้เขาก็เลยเชื่อครับว่าผีมีจริง และผีหรือว่าดวงวิญญาณดวงแรกที่เขาเจอก็คือดวงวิญญาณของเมียน้อยของปู่ที่เขาเจอตอนเด็กนั่นแหละภาพมันยังติดตาแล้วก็ยังจำมาจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณสองตัวคุณเองคิดว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะ โรงพิมพ์เก่ามันปิดไปแล้วแต่วิญญาณของเธอวิญญาณเมียน้อยของปู่คุณสองยังคงอยู่ที่เดิมหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ